บัตรคำสระแอ แข แข แฉ แฉ กาแฟ กาแฟ มีแพ มีแพ แลดู แลดู แบมือ แบมือ ถือแห ถือแห มือแป มือแป งอแง งอแง มะแม มะแม ดูแล ดูแล จอแจ จอแจ